หนังสือ ที่เป็นวรรณคดีในข้อใด ที่ได้แบบอย่างมาจากทางประเทศตะวันตกนะครับ 1. กวีนิพนธ์ 2. ละครไทย 3. นิทาน 4. ละครพูดนะครับ ตอนนี้เอาละสิ่งที่ได้แบบอย่างจากทางตะวันตกเนี่ยนะครับก็คือกวีนิพนธ์นะได้แบบอย่างมาจาก poetry นั่นเองโอเคไหม ละครไทยนี่คงไม่ใช่นิทานคงไม่ใช่แล้วก็ละครพูดไม่ใช่นั่นเองนะครับข้อนี้ต้องเป็นความจำเลยต้องรู้เองเลยนะครับตอบข้อ1นั่นเองนะครับ31ตอบข้อ1เนาะที่ได้แบบอย่างมาจากทางประเทศตะวันตกแบบนี้นะครับตอบข้อ1อ่ะ2นะครับจบเป็นนี้บอกว่า ก็เสด็จโดยโสตทรงเครื่องอารามเรืองดังดวงแขไข นะครับ จับพระแสงพระมาศฤทธิไกรภูวนัยออกจากพลับพลาตอนนี้นะครับทีนี้ เขาบอกว่าคำที่ขีดเส้นใต้นะครับตอนนี้โจทย์พิมพ์ไม่ชัดนะครับคำที่ขีดเส้นใต้คือคำว่าภูวนัย ภูวนัยเนี่ยหมายถึงใครนะครับภูวนัยที่ขีดเส้นใต้ตัวนี้นะครับก็จะหมายถึง พระรามนั่นเองนะครับตรงนี้อินทรชิตยังไม่ใช่ ทศกัณฐ์ไม่ใช่นะครับพระอินทร์ก็ไม่ใช่ตรงนี้นะครับดังนั้นข้อ32ตอบข้อ2นะครับ33นะครับ ข้อใดมีการใช้คำเลียนเสียงธรรมชาตินะครับ ข้อ1ให้หวาดหวั่นครั้นครามฤทัยนักดังพยัคฆ์เห็นพญาราชสีห์ 2. เปรี้ยงเปรี้ยงดังเสียงฟ้าร้องกึกก้องทั่วทศทิศา 3. เพ่นโผน โจร ด้วยฤทธีขุนรถขับรี่ดังลมกาลข้อ 4. สนอเสียงจักจั่นเจ้ยแจ้วการเวกไก่แก้วประกาศขันนะครับตัวนี้ข้อ33ตัวนี้เนี่ยข้อใดใช้คำเลียนเสียงธรรมชาตินะครับ ตัวนี้คำเลียนเสียงธรรมชาติเนี่ยเขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า สัทธพจน์โอเคไหม เช่นบอกว่าล้มตึงเงี้ยตึงเป็นสัทธพจน์เงี้ยคือมีเสียงขึ้นมาอ่ะก็ดูเลย ข้อไหนมีนะครับ หวาดหวั่นครั้นครามฤทัยดั่งพยัคฆ์เห็นพระยาราชสีห์มีไหม ไม่มี 2เปรี้ยงเปรี้ยงดั่งเสียงฟ้าร้องนี่ไงเปรี้ยงเปรี้ยงฟ้าร้องเปรี้ยงเปรี้ยงต่อข้อ2เพ่นโผนโจรจรและฤทธีก็ไม่มี สนอเสียงจักจั่นเจ้ยแจ้ว ถามว่าจักจั่นร้องเจ้ยแจ้วไหมไม่ใช่มันเป็นการบอกเพียงว่าจักจั่นนั้นร้องเจ้ยแจ้วแค่นั้นเองนะครับไม่ใช่ตรงนี้ก็ตอบข้อ2นั่นเอง33ต่อข้อ2นะครับ34จบเป็นงี้นะครับแล้วก็บอกว่า เราจะหาผลประโยชน์ ด้วยความโกงความ ล่อลวงนะครับ ความและความกดขี่ได้ชั่วสมัย แต่เราจะหาผลประโยชน์ด้วยความซื่อตรงได้อย่างมั่นคง นะครับตราบเท่าชีวิตจะหาไม่นะครับข้อนี้เนี่ยเขาก็ถามว่าข้อนี้หมายความว่าอะไร นะครับตรงนี้1ซื่อตายเปล่า2ซื่อนักจักถูกหลอก3ซื่อเหมือนแมวนอนหวด4ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานเขาก็บอกว่าถ้าเราโกงอ่ะนะ มันก็ พอเขาจับได้เขาก็ไล่เราออกอะไรเงี้ยสมมติเราเป็นพนักงานใช่ไหมแต่ถ้าเราเนี่ยซื่อตรงเนี่ยนะตราบเท่าชีวิตเนี่ยก็กินไม่หมดหรอกเนาะดังนั้นแล้วนะสำนวนตรงนี้ก็ตรงกับคำว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานนั่นเอง นะครับตรงนี้นั้นตอบข้อ4นะครับ ข้อ35จดเป็นงี้ ก็บอกว่าการศึกษาวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนทำให้ผู้ศึกษาได้ทราบถึงสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยในสมัยใด 1. กรุงศรีอยุธยาตอนต้นตอนปลาย 2. กรุงศรีอยุธยาตอนปลายและกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น 3. กรุงธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น 4. กรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นถึงปัจจุบันนะครับเขาบอกว่าการศึกษาวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเนี่ยก็คือใครเป็นผู้ทรงพระนิพนธ์ เรื่องที่2จริงไหมครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นรัตนโกสินทร์ตอนต้นอยู่แล้ว ถูกไหม แต่ จะอยุธยาตอนปลายหรือธนบุรีดี ต้องธนบุรีไอ้อยุธยาตอนปลายใช่ป่ะเพราะว่า ในสมัยธนบุรีเนี่ยเราก็ยุคเรื่องของวรรณกรรมเนี่ยก็ไม่ได้เฟื่องฟูขึ้นมาเลยตรงนี้นะครับแล้ว35ตอบข้อ2นั่นเอง ต่อไปนี้นะครับเป็นศิลปะการใช้ถ้อยคำเรียกว่าโวหารพรุสวาทนะครับ 1นางครวญคร่ำนะครับ ร่ำว่าน้ำตาตก เหมือนหนึ่งอกพุพองเป็นหนองสี ชาติชั่วดั่งนกตะกรุมจะเอื้อมอุ้มอิงวิหกหง เจ้าพลายงามตามทางไปกลางทุ่ง เหมันมุ่ง เขาเขินเดินสะอื้น ข้อ4แล้วนึกว่ายากกลัวตัวอะไร โจรลมไป กราบหญ้าที่ฝ่าตีนนะครับตรงนี้ทีนี้ข้อ36ตัวนี้เนี่ยนะครับ ข้อ38ตัวนี้เนี่ยก็คือโวหารพรุสวาทก็คือโวหารคำด่านะคำพรุสวาทนะพรุสวาจาคือคำด่าตัวนี้นะครับข้อไหนเป็นคำด่าข้อ1ไหม ไม่ใช่อ่ะใช่ป่ะเรื่องร้องไห้อะไรเงี้ยทีนี้เขาบอกชาติชั่วดังนกตะกรุมอ่ะเหมือนนกตะกรุมอ่ะจะไปเอื้อมอุ้มไปหกหงไหมนี่คำด่า ข้อ3เจ้าพลายงามตามทางไปกลางทุ่งเหมันมุ่งก็ไม่ใช่ละข้อนี้ก็ไม่ใช่แบบนี้นะครับดังนั้นแล้วข้อ36ตอบข้อ2นะครับ ข้อ37บอกว่ารู้สิ่งไรไม่สู้รู้วิชาไปเบื้องหน้าเติบใหญ่จะให้คุณนะผู้ที่สอนพลายงามไม่เห็นความสัมพันธ์ของการศึกษานี้คือใคร 1. ขุนแผน 2. วัวทอง 3. ไม่ใช่วัวทองวันทองนะครับ นี่ห้าทองประสีนะครับหรือครัวนาครัวนาคนี่ไม่ใช่ละ นะทีนี้ตอนนี้นะเป็นตอนที่นางทองประสีเนี่ยพาพลายงามเนี่ยไปเยี่ยมขุนแผนที่ติดอยู่ในคุกนะขุนแผนก็บอกว่าเนี่ยสรรพวิชานะอยู่ในตู้ต้องเอามาอ่านเอามาอะไรนะแล้วก็บอกว่ารู้อะไรก็ไม่รู้ไม่สู้รู้วิชาไปเบื้องหน้าเติบใหญ่จะให้คุณนะครับก็ตอบข้อ1ตรงนี้นะครับตรงนี้ดังนั้นและ37ตอบข้อ1นะครับ ข้อ38โจทย์เป็นงี้ เป็นงี้ เขาบอกว่าข้อใดนะครับกล่าวถึงความเมตตากรุณาไม่ถูกต้องข้อ1สงสารและพยายามหาทางช่วย สงสารนั้นจึงจะเป็นเมตตา คือเมตตาและต้องกรุณา 2เมตตานะครับ ที่แท้จริงที่ใจ ที่จริงใจแยกจากกรุณาไม่ได้เมตตาต้องคู่กับกรุณาเสมอ 3. วาจาไม่เอ่ยว่าสงสารหรือวาจาเอ่ยว่าไม่สงสารแต่ใจจริงสงสารนั่นใช่เมตตาจะประกอบด้วยกรุณา ข้อ 4 ความมีเมตตากรุณาเราสังเกตได้อย่างถูกต้องจากพฤติกรรมที่แสดงออกนะครับตรงนี้ ทีนี้เนี่ยเขาถามว่าข้อใดไม่ถูกนะครับจริงๆแล้วเมตตากรุณาเนี่ยเมตตาเนี่ยนะ อยู่ในใจนะและกรุณาเนี่ยเป็น verb ที่เราแสดงออกมานะครับข้อ1เนี่ยถูกต้องเลย นะครับพอพิจารณาความหมายนี้ข้อ2ก็จะถูกด้วยนะครับ วาจาไม่เอ่ยว่าสงสารเนี่ยแต่ใจสงสารนั่นใช่เมตตาจะประกอบด้วยกรุณาก็ถูกอ่ะแต่ข้อ4เนี่ยไม่ถูกเขาบอกว่าสังเกตได้จากพฤติกรรมการแสดงออกก็ไม่ถูกบางทีเขามีเมตตาแต่เขาไม่ได้กรุณาลงมาก็ได้แบบนี้นะครับดังนั้น40ตอบข้อ38ตอบข้อ4นะครับ ข้อ39นะครับบอกว่าผจญคนมักโกรธด้วยไมตรีผจญหมู่ทรชนดีต่อตั้งผจญ คนจิตโลภมีทรัพย์เผื่อแผ่นาผจญอสัตย์ให้ยั้งหยุดด้วยสัตยานะครับข้อใดกล่าวถึงโครงบทนี้ไม่ถูกต้อง 1. เป็นโคลงกระทู้ 2. มีการใช้คำตายแทนคำเอก 3. กล่าวถึงการชนะความไม่ดีด้วยคุณธรรม และก็ 4 บาทที่ 4 มีความสำคัญที่สุดเอาล่ะที่มาดูตรงนี้ก่อนเขาบอกว่าให้ผจญคนโกรธด้วยความดี นะ ถ้าผจญ พวกทรชนคนไม่ดีเนี่ยก็ให้ดีต่อ ผจญคนจิตโลภมีทรัพย์เผื่อแผ่นาผจญคนอสัตย์ให้ยั้งหยุดด้วยสัตยาก็คือว่า ให้ สอนให้ทำไมครับเจอชั่วเนี่ยให้เราดีใส่ถูกไหม เป็นโครงกระทู้ไหม ใช่ โครงกระทู้คืออะไรโครงกระทู้ก็คือวรรคหน้าเนี่ย ซ้ำกันอย่างเงี้ยหรือวรรคหน้าเป็นคำเช่นเราเขียนเป็น เตรียม อุดม ศึกษาเงี้ยถ้าอ่านนี้ได้ก็เรียกว่าเป็นโครงกระทู้ข้อ2มีการใช้คำตายแทนคำเอกไหมนะครับคำตายคือคำที่นะครับสะกดด้วยสระเสียงสั้นแล้วก็สะกดด้วยแม่กกกดกบนะครับมักจะใช้แทนคำเอกในตำแหน่งนี้นะครับตรงนี้ก็คือคำว่ามักนั่นเองใช้คำตายแทนคำเอกถูกไหม3กล่าวถึงชนะความไม่ดีด้วยคุณธรรมจริงไหมจริงนะครับ4บอกว่าบาทที่4สำคัญสุดไม่จริงใช่ปะทุกบาทสำคัญเท่ากันนะครับทุกบาทกล่าวถึงนะครับการเอาชนะความไม่ดีด้วยคุณธรรมนั่นเองนะครับ39ตอบข้อที่4นะครับ40นะครับบอกว่า จากโครงโลกนิตินะครับในข้อที่แล้วเนี่ยนะครับ คำที่ใช้รูปเดียวกันทั้งบาลีสันสกฤตคืออะไร 1 โกรธ 2 จิต 3 โลภ 4 ทรัพย์นะครับข้อนี้ก็เฉลยไปเลยก็คือข้อคำว่าโลภนั่นเองนะครับใช้ตรงกันระหว่างบาลีกับสันสกฤตนั่นเองนะครับส่วนข้ออื่นโกรธจิตทรัพย์เนี่ยใช้ไม่เหมือนกันนั่นเองทั้งบาลีแล้วก็สันสกฤตนะครับตรงนี้ดังนั้นแล้วเนี่ยข้อนี้ก็จะตอบข้อที่3นั่นเองนะครับ40ตอบข้อ3ครับ41โจทย์เป็นงี้ บอกว่า โคควายยังชีพวายชีพได้เขาหนัง เป็นสิ่ง เป็นอันยังอยู่ไซ คนเด็ด ดับสูญสังขารร่างเป็นชื่อเป็นเสียงได้นะครับ แต่ร้ายกับดีนะครับไม่ใช่ว่ากลับดีกับดีตัวนี้ก็คือว่าโครงมุ่งเน้นสอนกิจอย่างไรหนึ่งบอกว่าสอนให้นะครับ มีความเมตตาต่อสัตว์ 2สอนให้ดูพฤติกรรมสัตว์เป็นตัวอย่าง 3สอนให้เกิดมาต้องรู้จักทำความดี 4สอนให้เกิดมารู้ว่าอนิจจังไม่เที่ยง นะครับโคควายวายชีพได้เขาหนังเนี่ยนะเขาก็บอกว่าเมื่อวัวเมื่อควายเนี่ยมันตายไปแล้วมันวายชีพไปแล้วเนี่ยมันก็ยังได้เขาได้หนังมานะ ที่ยังอยู่นะคนที่ตายไปแล้วเนี่ยนะที่เป็นชื่อเป็นเสียงขึ้นมาได้เนี่ยก็จะมีที่ยังเหลืออยู่แค่นั้นก็คือความดีโอเคไหมดังนั้นเขามุ่งสอนอะไรนะโครงบทนี้ก็มุ่งสอนว่าให้เรานั้นเกิดมาแล้วนั้นต้องรู้จักทำความดีนั่นเองใช่ปะครับเพื่อความดีจะได้คงอยู่ไงทรัพย์สมบัติที่มีก็ไม่ได้เอาไปได้ใช่ไหมครับตรงนี้ดังนั้น 41 ตอบข้อ3นะครับ42นะครับโจทย์เป็นงี้ ครั้นตัวพี่อนาถาที่จะตั้งเป็นภูมิฐานได้นะครับเหมือนหนูติดจั่น คำว่าหนูติดจั่นเนี่ยนะคืออะไรนะ หนูติดจั่นตัวนี้นะครับเป็นคำที่เราก็มักจะได้ยินกันบ่อยๆนะครับ ก็คือหนูที่มันติดอยู่ที่จั่นน่ะ ถามว่าทำไม จนปัญญาไหมกลัวอันตรายไหมไม่มีที่พึ่งไหมอยู่ในวงล้อมไหมตรงนี้เนี่ยนะครับในเราตรงนี้ต้องแปลว่าไม่มีที่พึ่งนั่นเองนะครับหนูติดจั่นตรงนี้คือไม่มี ที่พึ่งไหม ไม่ใช่นะครับหนูติดจั่นตรงนี้ไม่ใช่ไม่มีที่พึ่งติดอยู่ในวงล้อมไงหนูมันติดอยู่ที่จั่นมันก็ไปไหนไม่ได้อยู่ในวงล้อมนี่เองนะครับข้ออื่นเนี่ยไม่ใช่ทั้งหมดนะครับนั้น42ตอบข้อ4นะครับ 3นะครับคำประพันธ์ต่อไปนี้ข้อใดใช้โวหารที่เรียกว่าอติพจน์นะครับข้อ1บอกว่า มัสมั่นแกง แก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรงนะครับ 2. ดับเหล็กลวกหล่อนต้มเจือน้ำส้มโรยพริกไทย 3. ก้อยกุ้งปรุงประทิ่นวางถึงลิ้นดิ้นแดโดย 4. เหลือรู้หมูป่าต้มแกงคั่วส้มใส่ระกำนะครับ โวหารที่เรียกว่าโวหารอติพจน์ตัวนี้นะอติพจน์ก็คือการกล่าวเกินจริงนั่นเอง กล่าวเกินจริงคืออะไรครับ ก็คือการพูดเกินจริงเช่นเราบอกว่าเฮ้ย เนี่ยอุ๊ยตายแล้ว น้ำเนี่ยท่วมถึงพรหมเลยนะจะบอกว่าเรียมร่ำน้ำเนี่ยท่วมถึงพรหมเนี่ยน้ำตาเนี่ยท่วมไปถึงสวรรค์ชั้นพรหมเลยเนี่ยเกินจริงโอเวอร์มากนะหรือบอกว่าโอเวอร์นะกล่าวโอเวอร์นะ1มัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรงโอเวอร์ตรงไหนไม่โอเวอร์ 2. ดับเหล็กลวกหล่อนต้มเจือน้ำส้มโรยพริกไทย โอเวอร์ไหมไม่อะ 3. ก้อยกุ้งปรุงประทิ่นวางถึงลิ้นดิ้นแดโดยนี่ไงตัวเนี้ย กล่าวเกินจริง 4. เหลือรู้หมูป่าต้มแกงคั่วส้มใส่ระกำ ไม่มี นะครับดังนั้นแล้วตอบข้อ3นะครับ 44นะครับเป็นงี้ แล้วช้อยเป็นอย่างนี้ นะครับ เขาบอกว่า เรื่องเรืองไตรรัตน์พ้นพันแสง รินรถพระธรรมแสดงค่ำเช้า เจดีระดะแซงเสียดยอด ยนยิ่งแสงแก้วเก้าแก่นล่าหลากสวรรค์ นะครับแล้วเขาก็บอกว่า โครงบทนี้บ่งบอกให้เราทราบถึงอะไร ข้อ 1 พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้อ 2 มุ่งให้เห็นความงามของบ้านเมือง ข้อ 3 ผู้แต่งมีความรู้หลากหลายนะครับข้อ 4 จิตใจของคนไทยยังผูกพันอยู่กับพุทธศาสนานะครับตัวนี้ นี่เขาบอกว่าเรื่องเรืองไตรรสพระธรรมแสดง ค่ำเช้านะครับก็คือเรื่องเรืองไตรรัตน์พ้นพันแสงนะครับไตรรัตน์ก็คือพระรัตนตรัยตัวนี้นะ มีรถพระธรรมนะครับตอนนี้ย้อนยิ่งแสงกับแก่นล่าหลากสวรรค์นะครับตอนนี้ข้อนี้นะครับแก่นแท้จริงที่บอกก็คือมุ่งนะครับมุ่งชมความงามของบ้านเมืองนั่นเองนะครับ เขาก็ชมว่าโอ้โหเนี่ยเห็นเจดีย์นะเห็นแสงนะเหมือนสวรรค์เลยนะครับชมความงามบ้านเมืองซึ่งข้ออื่นเนี่ยก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะดังนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อ2นะครับ ข้อ 45 เป็นนี้บอกว่า จากโครงในข้อ 44 คำว่าระดะคืออะไรนะครับ ทีนี้นะระดะตัวนี้เนี่ยนะครับ 44 โครงเป็นนี้ เจดีระดะแซงเสียดยอดเนี่ยนะระดะตัวนี้นะครับแปลว่า เรียงรายกันไป นะครับระดะไปก็คือเรียงรายกันไปตัวนี้นะครับดังนั้นตอบข้อ2นะครับไม่ใช่สูงสุดไม่ใช่เทียบได้กับแล้วก็ไม่ใช่แสงอาทิตย์นะครับตอบว่าเรียงรายกันไปนั่นเอง45ตอบข้อ2นะครับ46นะครับบอกว่าแท้ธรรมชาติงามพิสยามจะย่ำพึง เพ่งภาพพิคำหนึ่งแล้วก็หน้านิยมตามฉันในบทนี้มี ในบาทเอกนะครับในบาทเอกนะมีคำครุกับคำละหุตรงกับข้อใดนะครับบาทเอกก็คือบาทแรกตอนนี้ ครุ เสียงหนัก มีตัวสะกดโอเคไหมเอาแยกที่ตัวสะกดก่อน ครุมีตัวสะกดนะครับถ้าละหุไม่มีตัวสะกดแต่ถ้าไม่มีตัวสะกดทั้งสองตัวนะครับตัวที่จะเป็นตัวตัดสินคือสระครุสระเสียงยาวละหุระเสียงสั้นโอเคไหมเอาล่ะแท้ สระเสียงยาวครุ ธรรมมีตัวสะกด มะ ชาติ งาม ก็ข้อหนึ่งไง ใช่ไหม พิ ส ยาม จะ ย่ำ พึงนี่ตอบข้อ1นั่นเองครับ46ก็ตอบข้อที่1นะครับข้ออื่นก็จะไม่ใช่เลยตรงนี้นะครับนี่ไงก็สามารถตัดช้อยได้เลยตรงนี้นะครับ46ตอบข้อ1นะครับ